สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แต้วพาทุกคนมาชมที่ดินเปล่าตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ เป็นที่ดินที่เจ้าของต้องการขายด่วนมากๆค่ะ เพราะว่ามีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อรักษาตัวค่ะ บนเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งไร่สามงาน ห้าสิบแปด ตารางวา เจ้าของขายยกแปลง หนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่ะ ใกล้ตัวเมือง ใกล้โรงพยาบาลนครนายก ใกล้ห้างโลตัส ใกล้ห้างแมคโครนะคะ ห่างเพียงแค่ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ การเดินทางเข้ามาจากถนนนครนายกเขาทุเรียน มาทางวัดเขาพระประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ เป็นถนนลาดยางต่อด้วยเข้าซอยมาเป็นถนนคอนกรีตเข้าไปนะคะ ประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ พอสุดทางตรงที่รถแต้วจอดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนดินเข้าไปค่ะ ซึ่งเป็นถนนสาธารณะนะคะทุกคน พอมีบ้านคนทางอบต.ก็จะมีการพัฒนาต่อไปค่ะ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปตัว แอล ค่ะทุกคน ซึ่งจะมีบางส่วนที่เจ้าของได้ถมไว้แล้วนะคะ และมีบางส่วนที่ยังเป็นที่นาค่ะ และมีตรงท้ายแปลงที่จะไปบรรจบกับถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เจ้าของได้ขุดบ่อไว้ค่ะ จุดที่ขุดบ่อไว้คือจุดบริเวณที่ลูกศรชี้ค่ะ มีเนื้อที่ประมาณ สอง งาน ลึกประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปลักษณะคล้ายตัว แอล ค่ะ ด้านหน้าติดกับถนนสาธารณะมีความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เมตร ด้านข้างมีความลึกประมาณ ห้าสิบห้า เมตร ด้านหลังมีความกว้างประมาณ สี่สิบห้า เมตรค่ะ ส่วนด้านข้างที่ติดกับถนนทั้งสองด้านมีความยาวประมาณ สามสิบเจ็ด เมตรค่ะ ด้านหน้าที่ติดกับถนนชาวบ้านก็ปลูกข้าวไว้ค่ะทุกคน มองเห็นทุ่งข้าวดูสดชื่นเขียวชอุ่มมากๆเลยค่ะ ยังคงความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ในส่วนของที่นาค่ะ ในโฉนด แต่ว่าเจ้าของไม่ได้ทำนานะคะ ตอนนี้หญ้าเลยขึ้นค่ะ เดี๋ยวแต้วขึ้นรูปที่หน้าจอให้นะคะ ตอนที่เจ้าของเคลียร์ริ่งพื้นที่ค่ะ ตามรูปนี้เลยค่ะทุกคน เป็นจุดตอนที่เจ้าของเคลียร์ริ่งค่ะ ด้านหลังมองเห็นวิวเขาด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนหน้าแปลงนะคะทุกคน ซึ่งรถสามารถวิ่งไปได้ค่ะ แต้วก็ขับผ่านหน้าแปลงไปเลยนะคะ ขับลงมาจากถนนคอนกรีตขับไปได้เลยค่ะทุกคน ขับรถต่อจากจุดที่จอดไว้คือจุดที่สิ้นสุดถนนคอนกรีตนะคะ ตรงลงมาก็จะเป็นถนนดินค่ะ ซึ่งถนนดินตรงนี้เป็นถนนสาธารณะผ่านหน้าแปลง มีความยาวนะคะ ผ่านหน้าแปลงประมาณ เจ็ดสิบ เมตรค่ะ เป็นถนนสาธารณะขึ้นที่รูปแปลงโฉนดแล้วด้วยนะคะ ทางด้านซ้ายมือเป็นแปลงที่ดิน จุดแรกก็จะเป็นจุดที่เป็นนา แต่เจ้าของไม่ได้ทำนานะคะ ตรงกลางแปลงที่ดินก็จะเป็นจุดที่เจ้าของได้ถมไว้แล้ว สูงแล้วด้วยนะคะ ที่ดินตรงนี้ ส่วนทางด้านท้ายแปลงก็จะเป็นจุดที่เป็นบ่อน้ำค่ะ ถนนตรงนี้นะคะจะผ่านหน้าแปลงไปจนบรรจบกับถนนที่ด้านหลังค่ะ ซึ่งถนนเส้นด้านหลังก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะไปบรรจบกับถนนลาดยางที่อยู่ด้านหน้าเลยค่ะ มองจากท้ายแปลงนะคะ ทุกคนเห็นวิวเขาสวยมากๆเลยค่ะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นทุ่งนาของชาวบ้าน ดูแล้วสดชื่นเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้เจ้าของต้องการขายด่วนมากๆเลยนะคะ ทุกคนแต้วเข้ามาถ่ายทำวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามค่ะ พอตอนกลางคืนวันที่ สิบห้า แต้วลงคลิปทันทีเลยนะคะ เพื่อช่วยเจ้าของค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะยังคงความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะทุกคน เหมาะทำบ้านสวน บ้านพักผ่อน บ้านพักตากอากาศ หรือทำบ้านสวนในวัยเกษียณเหมาะมากๆเลยค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งไร่สามงาน ห้าสิบแปด ตารางวา เจ้าของขายด่วนนะคะ ขายยกแปลงในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่ะ ราคานี้พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีนะคะ การเดินทางเข้าออกได้สองเส้นทางนะคะ ตามรูปที่แต้วเขียนให้ เส้นสีเหลืองนะคะ เป็นถนนซอยค่ะ ส่วนเส้นสีขาวคือถนนลาดยางนะคะ เส้นสีเหลืองเป็นถนนซอยจะไปบรรจบกันที่ถนนลาดยางทั้งสองเส้นทางเลยค่ะ รถสามารถวิ่งวนได้รอบเลยนะคะ เรามาดูเส้นทางเข้าออกอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ จะขนานกับคลองน้ำสาธารณะค่ะ น้ำเราสามารถใช้ได้นะคะทุกคน ทางนี้นะคะจะไปบรรจบกับถนนลาดยางที่ด้านหน้าค่ะ มีความยาวประมาณนะคะ สามถึงสี่ร้อย เมตรค่ะ ก็ถึงถนนลาดยางแล้วค่ะ ตามคลิปตอนนี้นะคะ แต้วพาเข้าอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ ซึ่งเข้าจากถนนลาดยาง จากถนนนครนายกเขาทุเรียนนะคะ ทุกคน เข้าไปเป็นถนนดินนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร ก็ถึงแปลงที่ดินแล้วค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ยังคงความเป็นธรรมชาติมากๆ และที่สำคัญเป็นที่ดินจากชาวบ้านค่ะ ในเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งไร่สามงาน ห้าสิบแปด ตารางวา เกือบ สอง ไร่เลยนะคะทุกคน เจ้าของขายเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะคะ เข้าซอยไปก็จริงค่ะทุกคน แต่ว่าเข้าไม่ลึกเลยค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ รับรองว่าในอนาคตมีการพัฒนาแน่นอนค่ะ และถนนเส้นนี้จะขนานไปกับคลองน้ำสาธารณะค่ะ ถนนเส้นนี้และคลองน้ำจะขนานไปจนถึงบ้านเลยค่ะ เราสามารถใช้น้ำได้ตลอดเวลาเลยนะคะทุกคน เราสามารถใช้สำหรับเป็นบ้านสวนใช้รดน้ำต้นไม้ได้เลยค่ะ แต้วฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน อยู่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ ราคาน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินเขาพระเป็นราคาจากชาวบ้านจริงๆค่ะ ในพื้นที่เกือบ สอง ไร่ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดติดตามช่องของแต้วไว้ด้วยค่ะ Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ